Hi วันนี้พวกเราจะพามารู้จักหลักการใช้ Future Continuous Tense ว่าควรใช้อย่างไรกันบ้าง ไปเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
หลักการใช้ Future Continuous Tense 1. ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแน่ ๆ ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในอนาคต 2. ใช้พูดถึงสองเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่พร้อมกัน 3. ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นตามวันเวลาที่กำหนดไว้ในอนาคตอย่างชัดเจน
โครงสร้างของ Future Continuous Tense ประโยคบอกเล่า subject บวก will บวก be บวก verb ing
ตัวอย่างของประโยคบอกเล่านะคะ I will be playing basketball tomorrow. ฉันคงกำลังจะเล่นบาสเกตบอลพรุ่งนี้ตอนเย็น
ประโยคปฏิเสธ subject บวก will บวก not บวก be บวก verb ing
ตัวอย่างของประโยคปฏิเสธนะคะ He will not be reading book tonight. เขาคงไม่ได้กำลังอ่านหนังสือคืนนี้
ประโยคคำถาม will บวก subject บวก be บวก verb ing
ตัวอย่างของประโยคคำถามนะคะ Will he be playing tennis next Sunday afternoon? เขาจะเล่นเทนนิสตอนบ่ายของวันอาทิตย์หน้าไหม
เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ ข้อที่ 1 I blank in that university this time next year. ข้อ A will study ข้อ B will be studying ข้อ C will be study ให้เวลาคิด 5 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 คำตอบคือข้อ A ค่ะ will study ข้อ 2 นะคะ Where blank at 10 a.m. tomorrow? ข้อ A นะคะ Will they be eating? ข้อ B นะคะ They will be eating. ส่วนข้อ C นะคะ Will they be eat? ให้เวลาคิด 5 วินาทีค่ะ 1 2 3 4 5 คำตอบคือข้อ A ค่ะ Will they be eating?
ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะช่วยทุกคนเข้าใจหลักการใช้ของ Future Continuous Tense นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย